ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำฉาบทองเหลืองนะคะ ฉาบทองเหลืองที่เห็นดูกันใกล้ๆนะคะ จะเป็นสีทองเหลืองแบบชัดเจนมากนะคะ ฉาบทองเหลืองจะเป็นทองเหลืองลงหินนะคะ อย่างดี เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงดูนะคะ ค่ะ เป็นฉาบทองเหลืองลงหินอย่างดีเรา ที่เห็นนี่จะเป็นฉาบขนาดหน้ากว้าง ห้า นิ้วนะคะ เราจะเรียกว่าฉาบขัดหรือว่าฉาบล่อนะคะ ใช้ในคณะกลองยาวทั่วไป เสียงดีมากเลยค่ะ สนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะคะ รับจัดส่งทั่วประเทศค่ะ